สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ตอนนี้เราอยู่ใน ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะ มันอยู่ใน ระบบของเผด็จการที่มีทหารเหี้ยเหี้ยนะชื่อไอ้ยุทธนะปกครองบ้านเมืองไอ้เย็ดแม่งปกครองมา6 ปี ไอ้สัตว์กูไม่เห็นแล้วมีอะไรดีเลยเนี่ย ตอนนี้ค่าไฟฟ้าก็เอาพูดค่าไฟฟ้าสักหน่อยดีมั้ง ไอ้สัตว์ผูกขาดเขาหมดเลยไอ้เย็ดแม่งต่างประเทศเขา ถูก อะไรวะบาท2 บาทไอ้สัตว์ของเรา15 บาทไอ้เย็ดแม่งเอ้ยก็มึงไปให้ ไอ้สัตว์ ไอ้บริษัทเหี้ยๆอีก5 6 7บริษัท แล้วของมึงก็มีอยู่แค่นั่นเดียวบริษัทเดียว เขาก็แดกเงินมึงสิไอ้เหี้ยประชาชนก็ต้องเสียสิ ไอ้สัตว์เอกชนก็ล่อไป เขาก็หลอกมึงนะไอ้เหี้ย อย่างมึงนะ ก็เป็นตัว ตลกอ่ะไอ้ก็หลอกหมดเลยไม่มีอะไรที่มึงจะคิดดีกว่าเขาหรอก เอกชนก็ดีกว่ามึงเยอะ ของมึงนะ ไปซื้อเขา เท่านู้นเท่านี้เขาบอกว่า เขาบอกเท่านู้นเท่านี้ไอ้สัตว์ จบเสร็จประชาชนก็ต้องเสีย ค่าไฟฟ้าสูงต่างประเทศก็เสียอยู่นี่ก็100 200 บาท2 บาทไอ้สัตว์ของคนไทย10 15อะไรมั้งไอ้เหี้ยแม่งเกิดอ่ะอย่าไปพูดเลยไอ้เหี้ยเรื่องไฟฟ้าไอ้สัตว์เลย คนจน คนรวยเท่ากันหมด ตอนนี้สายการบินเนี่ยโอ้โห กำลังดังกระฉ่อนไปหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย มึงอย่าเอาเงินงบประมาณไปโปะให้กับ การบินไทย 130,000 ล้าน โอ้โหไอ้เย็ดแม่ง50,000บวกอีก 80,000 130,000 ล้านโอ้โหไอ้สัตว์เงินใครวะเนี่ย ไอ้สัตว์เวลามึงได้ผลประโยชน์ ปีปีปีมึงขาดดุลทุกปีทุกปีแล้วบอกว่าทักษิณทำมึง นั่นทักษิณไอ้เหี้ยพอวันนี้ เปิดเผยกันมาทักษิณเขา ได้ทุกปีทุกปีเลยไอ้เหี้ยขึ้นทุกปีทุกปี5-6 ปีน่ะ แต่ของมึงเนี่ยไอ้สัตว์6 ปีเนี่ยมึงขึ้นมาปีเดียวเองไอ้สัตว์30 ล้านหรือ40 ล้าน34 ล้านอะไรกูดูข่าวอยู่นอกนั้นขาดทุนหมด30,000 ล้าน 8,000 ล้านอะไร6 ปีมึงขาดมึงเจ๊งหมดเลยนะไอ้เหี้ยแล้วไปบอกแหมไอ้สารภาพแรงงานไอ้นายส้นตีนไอ้เหี้ยเอ้ย สุดยอดจริงๆไม่สุดยอดได้ไงล่ะไอ้สัตว์ไอ้เทพแม่งตั้งไว้หมดเลย ตอนที่ อภิสิทธิ์เป็นนายกนะ ไอ้เทพมันใหญ่อะ แม่งตั้งหมดเลยสนามบินที่ไหนที่ไหนไอ้สัตว์ อะไรศูนย์ราชการตั้งหมดของมันหมดเลยไอ้เย็ดแม่ง แม่งเดินขบวนไปที่ไหน โอ้โห ไอ้เทพ เหมือนเป็นเจ้าพ่อ ก็แม่งตั้งของคนของมันหมดเลยไอ้สัตว์ ศูนย์ราชการเอ้ยไปนอนเป็นปีๆไอ้เย็ดแม่งเอ้ยโอ้โหนอนอย่างสบายเลยไอ้สัตว์เวลาประชาชนไปเนี่ยกระทรวงการคลังนะไปหน้ากระทรวงการคลังนะไอ้เย็ดแม่งไม่ให้เข้าหรอกไอ้สัตว์ จะให้เข้าได้ไงไอ้สัตว์มันไม่ใช่ของพวกคนจนเนี่ยของไอ้เทพเขา การบินไทยเลยไอ้สัตว์ไอ้เทพตั้งไว้หมดเลย ไม่ตั้งได้ไงล่ะ ตอนอภิสิทธิ์เป็นไอ้เทพแม่งโอ้โหตั้งสนามบินปักต้องปักใต้สนามบินอะไรของมันหมดเวลาแม่งเอาไว้อะไรวะไอ้เหี้ยอะไรว่าเป่านกหวีดไปนะโอ้โหต้อนรับมันหมดเลย ยิงสนามบินนี่เนี่ย อะไรว่าที่กำลังต่อต้านกันอยู่เนี่ยนะไอ้สนามบินอุดอะไรนะ เนี่ยกำลังเนี่ย สภาพแรงงานนะ ก็เป็นของมันนี่ ก็ไอ้ คุมสนามบินอยู่ที่ไอ้เทพตั้งไว้น่ะก็ของมันนะ แม่เป่านกหวีดแม่มากันหมดเลยไอ้เย็ดแม่งเลยโอ้โห ดาลงดาราไปพร้อมหมด อีตรงอีตัวเฮียอะไร ไอ้กะหรี่เครื่องบินน่ะโอ้โหไปกันหมดเลยไอ้พวกนี้นะกะหรี่เครื่องบินนั่นแหละ ให้ต่างชาติเย็ดหมดนะไอ้สัตว์อีดอกพวกนี้ แม่เป่านกหวีดโอ้โหเจ้าพ่อมาแล้ว โอ้โห ผลตอบแทนของมันยังไงล่ะครับ พอเนี่ยเวลาเจ๊งนะ ไอ้เทพไอ้เนี่ยไอ้ยุทธ จะเอาเงินเพราะว่ามันได้ดีเพราะไอ้เทพนี่แหละ ไปที่ไหนก็มีคนโอ้โห เป่านกหวีดเชียร์กันหมดเลยโอ้โห ไอ้ยุทธเป็นได้เพราะไอ้เทพ เป็นเจ้าพ่อมันนะ ขี่หัวมันอยู่อะตอนนั้นอะโอ้โห แล้วตอนนี้พอการบินเจ๊ง เป็นไงล่ะครับ ไอ้ยุทธก็ ต้องเอา ช่วยมีสักครั้งหนึ่งอะ ช่วยครั้งเดียวนะก็พูดไปงั้นแหละไอ้สัตว์มึงจะอยู่มึงไม่ได้อยู่อีกหลายครั้งหรอกครั้งนี้ มึงก็ครั้งสุดท้ายของมึงแล้วแหละไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โอ้โห ไอ้สารภาพแรงงานนะโอ้โหบอกทักษิณ โอ้โหทำให้การบินเจ๊ง โอ้โห นักวิชาการหรืออะไรต่ออะไรก็ออกมาก็บอกว่าทักษิณนะ5 ปีที่ทักษิณนั่นนะมีกำไรหมดเลยปีละ18,000อะไรต่ออะไรเนี่ยนะดูเอาเองแล้วกันพี่น้องประชาชนเอ้ยอย่าไปโง่ไอ้พวกเหี้ยพวกนี้นะ คนรวยคนจนนะคนชั้นกลางคนชั้นรวยนะ ประงกหัวมึงขึ้นมาบ้างดิ ดูที่ว่าความเป็นจริงของประเทศไทยมันยังไง มึงไปเชื่อไอ้เหี้ยน่ะ ภาษีมึงก็เสียคนรวยก็เสียคนจนก็เสียคนชั้นกลางก็เสีย ไอ้คนชั้นกลางกับคนชั้นรวยมึง อุดหนุนพวกมันไอ้เหี้ยเอ้ยพอมันนั่นเดี๋ยวพวกนี้มึงก็ต้องไปเชียร์มันเชียร์คุยอะไรไอ้เหี้ยมึงก็เสียภาษีด้วยกันน่ะคนจนน่ะเขาเสียภาษีน่ะเขาเงยหัวไม่ได้ มันเอาส้นตีนอุดปากไว้น่ะพูดไม่ได้แต่พวกมึงน่ะพูดได้ เซ็งว่าประเทศ จะพูดแหมประเทศของเรานะ ประชาชนทุกคนที่เกิดมาต้องเป็นพี่น้องกัน ก่อนที่เกิดมานะขั้วโลกนะ เกิดมาจากอะไรล่ะครับกองขยะนะ ภาคเอเชียก็ เกิดมาสองคน ภาคยุโรปภาคตะวันออกกับภาคเขาก็เกิดมาคนละสองคนก็หน้าตาก็เหมือนกันหรอกแต่ภาคของเรานี่น่าจะสายเลือดเดียวกันนะ รวยมั่งจนมั่ง เกิดมาแล้วก็ไปได้ดีได้ดีรวยจนมันก็สายเลือดเดียวกันแน่เราต้องคิดถึงว่า คนรวยคนจนมันก็สายเลือดเดียวกันเราเกิดมาด้วยกองขยะด้วยกันแล้วแหละ พ่อแม่ก็มาผสมพันธุ์ เอาไอ้นั่นไอ้นี่มาจู๋จีกันแล้วก็เกิดมาเป็นคนนะ สายเลือดเดียวกันหมดภาคเอเชียนะ แล้วเราจะไป คิด โอ้กูรวยกู นั่นแล้วก็จะไป มันไม่ใช่นะสายเลือดเดียวกันต้องรักกันนะครับคนรวยก็ต้องอุดหนุนคนจนคนชั้นกลางก็ดูแลคนชั้นล่างบ้าง ถึงไม่มาก น้อยๆนิดๆก็ยังดีนะครับ นี่แหละครับว่าการบริหารประเทศเอาพูดเอาหลัก ปัจจุบันดีกว่าครับการบริหารประเทศของไอ้สัตว์ยุทธ จันโอฮุกควยเนี่ยไอ้สัตว์ มึงทำอะไรเป็นมั่งเนี่ยมึงก็จะต่อฮุกควยอยู่นะมึงจะต่ออีก กี่ปี100 ปีไอ้สัตว์ มึงจะต่อทำไมวะเนี่ย มึงจะต่อพรบคุยอะไรของมึงก็ไม่รู้อ่ะเอาไปอีกสัก สิ้นปี พวกคุยเขาไม่ได้ตายกันที่อะไร คนตายก็ให้เขาตายไป หมดอายุเขาถึงจะโรคภัยไข้เจ็บมาอะไรเนี่ยทุกคนเขาภูมิใจแล้วเขาตายก็ตาย อยู่ไปก็ลำบากอยู่ไปก็มีอะไรจะแดกไอ้สัตว์ มึงไม่ให้เขาแดกเลยแจกก็แจกที่อะไรก็ไม่รู้ ตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจทุกคุยไอ้สัตว์ให้ก็ให้หมดหมดหมดสิ ทุกคนก็จะได้มึงให้เขาหมดเนี่ย มึงก็มีผลประโยชน์ คนเขาก็รักมึง แต่ตอนนี้นะมึง ให้ใครเขาบ้างวะเนี่ยถามจริงๆมึงให้คนนู้นนิดคนนี้หน่อยไอ้สัตว์เอ้ยมึงให้เขาจริงหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ยเอ้ย หลอกลวงประชาชน ประชาชนนะ ก็เหมือนกับมึงกันแหละไอ้เหี้ย มึงก็เกิดมาสายเลือดเดียวกันนะมึงไม่เห็นประชาชนโอ้ประชาชนมึงก็เห็นพวกมึงไอ้สัตว์เอาแต่พวกมึงนะไอ้คุยสัตว์ คนที่ด้อยต่ำเพราะมึงไม่เอามึงไม่มองเลยมึงมองแต่ไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีนพวกมึงอะไรไอ้เหี้ยอุดหนุนแต่พวกมึงเนี่ยอุดหนุนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่อุดหนุนแต่เจ้าสัวเจ้าหวยเจ้ากระดออะไรนะโอ้โหให้หมดให้นู่นให้นี่ เจ้าสัวให้มึงเหรอมั้ง ให้อะไรมึงมั่งกูถามจริงๆนี่ เขาให้ก็ให้คนอื่นเขาให้นะเจ้าสัวเขาก็ให้นะเขาก็แจกนู่นแจกนี่อะไรเขาก็มาแต่เขาไม่ได้ให้รัฐบาลหรอกมึงดูสิ ที่เขาบริจาคนะเขาบริจาคให้มึงไหมมึงดูเจียมตัวมึงมั่งสิใครบริจาคให้มึงมั่ง กูยังเห็นมีใครบริจาคให้ รัฐบาลเลยไอ้เหี้ยเขาบริจาคโรงพยาบาลเขาบริจาคนู่นจาคนี่สร้างนู่นสร้างนี่ เขาไม่ไว้ใจมึงไงล่ะ เพราะมึงเป็นทรราช ทรราชแต่ปกครองประเทศชาติได้หรือไม่ ต่างประเทศเขาเห็นมึงไหมไอ้สัตว์ ที่องค์กรต่างประเทศเขาก็อ่อน เหมือนขี้เปียกแหละไอ้สัตว์ คนไม่ดีนะ ถ้าองค์กรต่างประเทศนะแข็งๆนะเขาต้องจัดการมึงแล้วแต่นี่อีองค์กรต่างประเทศก็จีแม่งแล้วอย่าไปสนใจแม่งเลยเอาองค์กรประเทศไทยดีฟ้าเอาประชาชนดีฟ้าถ้าแข็งแล้วนะมึงอยู่ไม่ได้แล้วไอ้ยุทธ กูอยากจะถามที่ว่าไอ้ยุทธ มึงจะอยู่ไปจนตายเลยไอ้เหี้ยอายุมึงป่านนี้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ทำความดีให้ประเทศชาติบ้างสิ มึงจะกอบโกยผลประโยชน์ของมึงไปให้ใครไอ้สัตว์ มีกินไปวันๆก๋วยเตี๋ยวชาม 30-40 บาทก็อิ่มแล้วไอ้สัตว์มึงจะแดก นกเขาตัวเป็นแสนเป็นล้านเลยไอ้เหี้ยมึงจะแดกบ้านแดกเมืองไปแล้วมึงอิ่มไหมวะนี่กูถามจริงๆเลยเหี้ยถ้ามึงกินบ้านกินเมืองแล้วอิ่มเหรอมึงแดกไปเลย แดกประชาชนไปด้วย แดกไปหมดเลยประชาชนทุกคนมึงแดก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 ไปหมดสัตว์มึงจะได้หมดเหลือแต่มึงคนเดียว เฮ้ยมึงก็แดกเมียแดกลูกมึงด้วยดิไอ้สัตว์ โอ้คิดถึงประชาชนอกประชาชนที่คนจนคนยากบางเนี่ยมึงปิดบ้านปิดเมืองอะไรชิบหายแล้วมึงรู้หรือเปล่ามึงคิดหรือเปล่ามึงคิดหรือว่าโอ้ กูก็ต้องอยู่ ถ้ากูไม่อยู่ กูก็ เขาก็รอกูแน่มันไม่ใช่ ถ้ามึงนะถามดิกูพูดจริงๆนะยุทธมึงกลับตัวกลับใจซะยอม ว่าผิดพลาดไปแล้ว ยกมือของมึงนะกราบเท้าแผ่นดินกราบเท้าประชาชนประชาชนเขาก็ให้โอภัยมึง แล้วก็มึงให้คนอื่นก็มาแล้วมึงก็อยู่ใต้เขามั่งไอ้สัตว์มึงไม่ได้ อยากจะอยู่หนูเหนือหัวของ ผู้คนทั้งประเทศมันไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงจะอยู่100 ปี1,000 ปีไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงก็ตายแล้วไอ้สัตว์70-80มึงก็ พูด ตอนนี้มึงยังพูดไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยแล้วมึง70-80มึงกูว่ามึงจะพูดมึงจะจำพ่อจำแม่มึงได้หรือเปล่าไอ้สัตว์พ่อแม่มึงตายวันไหนอ่ะ มึงจะจำได้ไหมไอ้ยุทธ เมียมึงที่เคยกอดเคยนอนไอ้เหี้ยมึงจะจำหน้าเขาได้หรือเปล่าลูกของมึงอ่ะมึงจะจำหน้าลูกมึงได้หรือเปล่าถ้ามึง80-90แล้วไอ้เหี้ยตอนนี้นะมึงยังจำได้แต่ต่อไปนะมึงต้องคิดบ้างสิไอ้เหี้ย คืนความ ที่มึงเป็น โคตรเหี้ยโคตร เหี้ยอะไรทั้งหลายเนี่ยมึงก็ กลับเนื้อกลับตัวกราบเท้าขอ อวยพรว่าผมผิดไปแล้วผม อยู่ใต้ อำนาจของคนอื่นตอนนี้ผมอยู่ใต้อำนาจของตัวแล้วก็ขอลาซะ กราบประชาชนว่าวันนี้ผมพอแล้ว จบ